อาชีพของผมนะครับ คนทั่วๆไปเขาจะมองเหมือนกับแมลงสาบที่หลายๆคนรังเกียจ แต่ส่วนตัวผมมองว่าเป็นอาชีพที่น่าภูมิใจที่สุด เพราะมันสามารถช่วยเหลือปัญหาสังคมได้ในหลายๆเรื่อง ผมมีอาชีพวางแผนทางการเงินให้กับคนทั่วไป หรือที่ใครๆเรียกว่าคนขายประกัน ผมเริ่มต้นกับธุรกิจประกันชีวิตหลังจากจบการศึกษามหาวิทยาลัยรามคำแหง เพราะผมอยากมีรายได้เสริมจากงานประจำเพื่อใช้ในการเรียนต่อปริญญาโท แต่จากการทำงานในธุรกิจประกันทำให้ผมเริ่มเข้าใจว่า ธุรกิจประกันสามารถสร้างรายได้จำนวนมาก และแน่นอนกว่าที่จะต้องดิ้นรนจบปริญญาโทและออกมาทำงานซะอีก เพราะอย่างนั้นผมจึงตั้งใจสุดๆที่จะประสบความสำเร็จในธุรกิจประกัน เพราะผมรู้แล้วว่ามันคุ้ม ผมสามารถติดคุณวุฒิทุกตัวของบริษัท และได้รับรางวัลท่องเที่ยวทุกปีไม่เคยขาดแม้แต่ครั้งเดียว ตลอดระยะเวลา สิบเจ็ด ปี ผมมีตำแหน่งเป็นผู้จัดการภาค และติด เอ็ม ดี อาร์ ที สาม ปีซ้อน และ สาม เท่าของ เอ็ม ดี อาร์ ที อีกด้วย ผมรู้สึกว่าผมประสบความสำเร็จในธุรกิจประกัน ก็เท่ากับว่าผมสำเร็จในชีวิตแล้ว สำเร็จแต่ไม่เสร็จ ผมมีเงินแต่ไม่มีเวลา ผมยังคงวิ่งวุ่นกับการดูแลและบริการลูกค้าไม่เว้นทุกเดือน ยิ่งตำแหน่งสูง ตัวเลขในการรับผิดชอบก็สูงขึ้นด้วย มันไม่ใช่ความสำเร็จในแบบที่ผมต้องการจริงๆ ผมยังคงต้องทำงานแบบนี้ทุกเดือนเหรอ มันคือคำถามในใจผมตลอดเวลาโชคดีครั้งครับในชีวิต ผมได้รู้จักน้องพลและน้องจิ๊บ น้องทั้งสองได้เข้ามาเล่าเรื่องราวเกี่ยวกับธุรกิจเจอเนสให้ผมฟัง ซึ่งตอนแรกๆผมไม่เข้าใจเลยว่าธุรกิจนี้มันจะดียังไง แต่ผมสะดุดอยู่คำพูดที่ว่า ธุรกิจนี้สำเร็จแล้วเสร็จ ผมจึงลองสมัครใช้สินค้าดูด้วยความมหัศจรรย์ของสินค้านวัตกรรมระดับโลก ที่ต่อยอดจากรางวัลโนเบลถึง สาม รางวัล เพียงหนึ่งปี รายได้ต่อเดือนในธุรกิจเจอเนสของผมมากกว่าธุรกิจประกันที่ผมทุ่มเทมากว่า สิบเจ็ด ปี มันทำให้ผมทึ่งและตื่นเต้นกับมันสุดๆเลยครับ และแล้วเหตุการณ์ที่ไม่คาดฝันก็เกิดขึ้น คุณแม่ผมล้มป่วยด้วยโรคมะเร็งระยะสุดท้าย และนั่นคือสิ่งที่ผมต้องทิ้งทุกอย่าง และทุ่มเทเวลาทั้งหมดเพื่อดูแลคนที่ผมรักที่สุดในชีวิต ตลอดเวลาหนึ่งปีที่ผมดูแลแม่ ผมยังคงมีรายได้เข้ามาอย่างต่อเนื่อง นั่นแหละครับทำให้ผมรู้จักคำว่า Passive Income อย่างแท้จริง โชคดีครับที่ผมเลือกทำในสิ่งที่ถูกต้องในอดีต ผมต้องขอขอบคุณบริษัท Jeunesse ที่ผลิตสินค้าเป็นนวัตกรรม แผนการตลาดที่สุดยอด รายได้จ่ายเป็นวินาที และสามารถขยายตลาดไปได้ทั่วโลกจริง ที่สำคัญระบบการขับเคลื่อนธุรกิจที่ดีที่สุด The Icon System ที่ช่วยให้ใครๆก็สามารถประสบความสำเร็จนี้ได้ ด้วยแนวคิดที่ว่าความสำเร็จของคุณคือพันธกิจของเรา จากผลลัพธ์นี้ ปัจจุบันผมมีทีมงานที่มีรายได้มากกว่า หนึ่งแสน บาทต่อเดือน สองร้อย คน และขยายไปแล้วกว่า สี่สิบ ประเทศทั่วโลก ลองเปิดโอกาสให้กับตัวคุณเองนะครับ ทำในสิ่งที่คุณไม่เคยทำ คุณจะได้ในสิ่งที่คุณไม่เคยได้ กับโอกาสทางธุรกิจ เพื่อการเปลี่ยนแปลงวิถีชีวิตที่ดีที่สุดในโลก Jeunesse Global